โคราชเราอยู่โคราชนะครับ เรากราบอนุสาวรีย์ย่าโม เราก็กราบหลวงพ่อคูณ ผมจำได้ ทุกวันเกิดหลวงพ่อคูณเนี่ย คนโคราชจะจัดมวย จัดมวยนะ แล้วหลวงพ่อคูณเนี่ย กีฬาที่หลวงพ่อ ไทยผมเคยถามหลวงพ่อ บอกว่าหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อชอบดูมวยไทย ท่านก็บอกว่ามันสนุก แล้วท่านบอกว่าไงไหมครับ มวยไทยเป็นของคนไทย มวยไทยเป็นของคนไทย ฉะนั้นก็เลยนึกขึ้นมาว่าวันนี้เรากำลังจะต่อยอดมวยไทย ส่งเสริมความเป็นเมืองมวยของโคราช ฉะนั้นเราน่าที่จะทำเหรียญรางวัล นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญรางวัลที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อคูณ เพื่อจะต่อยอดให้นักกีฬาของเรานะครับ โชคดีมีสิริมงคล แล้วก็ไปเป็นแชมป์โลกมวยไทย แชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ ต่อไป ก็เลยสร้างเป็นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมอบให้กับนักกีฬาผู้ชนะ เพิ่งทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบ้านไร่เมื่อสองวันนี้นะครับ แล้วเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณที่เป็นรูปร่างเป็นบุคลิกหลวงพ่อตอนที่ท่านจะนั่งยองๆ แล้วก็ถือกระบองเนี่ย เคาะศีรษะเพื่อให้พร ซึ่งตอนนี้วัดบ้านไร่กำลังสร้างหลวงพ่อคูณองค์เนี้ยเป็นองค์ใหญ่ที่สุดหน้าตัก สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตร วันที่ เก้า กันยาเนี่ยจะจัดงานทอดพระป่าเชิญพระสงฆ์เชิญพุทธศาสนิกชน คนโคราชคนไทยไปร่วมทำบุญ เพื่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ ก็เลยไปขออนุญาตทางวัดขอรูปเหมือนของท่าน แล้วก็มาสร้างเป็นเหรียญผ่านพิธีพุทธาภิเษก